สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง madoo makan Channel ครับผม วันนี้ก็ตามที่เห็นเลยครับผมเป็นปลาราดพริกนะครับผมเป็นเมนูที่ค่อนข้างจะทำบ่อยนะครับผม ก็ทำให้เด็กๆกินนะครับส่วนมาก ครับวัตถุดิบของเรานะครับพริกนี่ผมก็จะใช้เป็นพริกชี้ฟ้านะครับเนื่องจากว่ามันไม่เผ็ดนะครับผมแล้วก็มีกระเทียมครับผมต้นหอมผักชีเราจะใช้ทั้งรากทั้งต้นนะครับผม แล้วก็นี่ครับผมมะเขือเทศครับผม เราไปลงมือทำกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับผมเราก็พริกชี้ฟ้านะเราจะถอดเม็ดแล้วก็ถอดเยื่อข้างในมันออกนะครับผมทำตามผมเลยนะครับผมเราจะ กรีดมันตั้งแต่โคนจนปลายเลยนะครับแล้วก็แบะมันออก อ่าแบะแบบนี้เลยครับผม แล้วก็เอานั่นแหละตรงกลางข้างในมันเอาออกเลยครับผมกรีดออกเลยตัวนี้แหละครับที่จะทำให้ เผ็ดครับผมเพราะว่าเด็กๆจะกินไม่ได้นะถ้ามันเผ็ด ว่าเวลาผมทำกับข้าวก็ต้องเผื่อลูกๆด้วยครับ นี่ก็จะได้ตามนี้นะครับผมแบบนี้เป็นอันใช้ได้เลยครับผม เวลาจับพริกนะทำเสร็จแล้วแล้วก็รีบไปล้างมือด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะร้อนมือ ก็หั่นเล็กๆนะครับเพื่อที่จะเอาเข้าเครื่องปั่น ออกมาก็กระเทียมใช้ทั้งอันเลยครับทั้งผลมันเลย เวลาแกะกระเทียมเนี่ยผมมักจะเหลือเปลือกไว้นิดนึงนะครับผม ถามว่าทำไมนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแม่สอนมาอีกทีครับผม แม่บอกมาอย่างนี้ครับว่าให้เหลือเปลือกบ้างนะลูกอย่าเอาเปลือกออกให้หมด ก็ตามนั้นนะครับ ต่อมาก็เป็นรากผักชีนะครับแล้วก็ขูดออกครับ ขูดออกทำไมก็นั่นแหละแม่บอกอีกทีนึงครับผม มะเขือเทศแล้วก็ผ่าสี่เลยครับผม นี่เราก็ใส่ทั้งซีกแบบนี้เลยครับไม่ต้องผ่าเล็กๆแล้ว เครื่องปั่นใหม่ครับผม ผักชีนะครับเราก็ส่วนโคนมันเราจะหั่นเล็กๆนะ อ่าแล้วก็เหลือยอดไว้ครับผมเอาไว้ตกแต่งครับผมตอนเสร็จแล้ว นี่ครับผม ต้นหอมก็ใช้สองต้นครับผมก็ เล็กๆเหมือนกันครับผมซอยเล็กๆครับ นี่แล้วก็เอามารวมกันแบบนี้ได้เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็นี่ก็ใส่ทุกอย่างในเครื่องปั่นนะครับยกเว้นผักชีนะครับ ผักชีเราใส่เฉพาะรากอย่างเดียว ทีนี้เราก็จะปั่นครับ เวลาปั่นนะครับไม่ต้องใส่น้ำนะครับเพราะว่าน้ำในมะเขือเทศก็มากพอนะครับที่จะทำให้เครื่องของเราละเอียดนะครับผม ผมไม่ได้ใส่น้ำเลยครับดูครับความละเอียดของมัน ใช้ได้เลย ตั้งกระทะครับพอไฟร้อนเราก็เอา วัตถุดิบที่เราปั่นเมื่อสักครู่นี้ลงกระทะเลยครับ ลงไปผัดให้หอม ผัดไปเรื่อยๆครับเอาให้มันหอมครับผม พอมันหอมได้ที่เราก็เติมน้ำลงไปครับ ผัดจนแห้งแบบนี้เลยนะครับ พอผัดแห้งแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำอีกครับผมผัดอีกรอบหนึ่ง ผมจะปรุงรสด้วยน้ำตาลแว่นนะครับ ใส่ไปเลย ปริมาณตามที่เห็นเลยครับผม ก็เกลือครับผมอีกหนึ่งช้อนชา ก็ผัดให้น้ำตาลละลายครับ พอละลายแล้วสีก็เริ่มเปลี่ยนครับมืดขึ้นน้ำตาลแว่นมันจะมีสีที่สว่างกว่านี้นะ ถ้าใช้สีที่สว่างกว่านี้ก็ดีครับผมแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ผมใส่ ซอสปรุงรสฝาเขียวครับแล้วก็เติมน้ำตาลแว่นอีกนิดนึงครับผมหลังจากชิมแล้ว ทำกับข้าวก็ต้องชิมนะครับ นี่ก็โรยไปเลยครับอันนี้ถ้าชอบก็ไม่ต้องยั้งนะครับผมจัดไปเลยเยอะๆ แต่นี่ทำให้เด็กกินนะครับผมใส่เยอะเด็กมันก็ไม่เอาอีก ผัดให้แห้งพอแห้งเดี๋ยวเราก็เติมน้ำอีกรอบหนึ่งครับผมเพื่อที่จะใส่ปลา เนี่ยพอมันมีน้ำนะครับน้ำมันก็จะซึมเข้าไปในตัวปลาครับผม ใส่ปลาเราก็ อะไรวักวักน้ำมันครับผม <laughs> วักน้ำให้ อ่าให้ทั่วปลาครับผม ก็ตั้งทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับผมสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยพลิก แล้วก็พลิกมันพลิก อ่า พอพลิกเดี๋ยวเราก็โรยไอ้ต้นหอมผักชีอีกรอบหนึ่ง ก็เหมือนเดิมครับวักน้ำมันให้ทั่วๆปลา ปลาเขาแล้วแต่นะเราจะใช้ปลาอะไร ไอ้ที่ปลาที่ผมใช้เนี่ยเขาเรียกว่าปลาสลานะครับผม ผมไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าปลาอะไร นี่ก็ตั้งทิ้งไว้อย่างนี้ครับผมพอน้ำมันงวดนี่ก็ เป็นอันใช้ได้ครับผม นี่เสร็จเรียบร้อยครับผม ปลาราดพริกแบบไม่เผ็ดสำหรับเด็กๆครับผม ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับ